สวัสดีครับไฮแป๊กครับ
ได้แค่มึงกู
ไฮแป๊กครับ ในฐานะที่ไฮแป๊กขับสนามบุรีรัมย์มานาน มีเทคนิคอะไรสอนชินโจบ้างครับ
ไม่มี
ไม่ต้องขับยังไงอะไรที่จะสอนเราเป็นถือว่าเป็นรุ่นพี่ เพราะชินโจเพิ่ง ขับครั้งนี้ถ้าไปซ้อมในครั้งที่สองเราขับหลายครั้งแล้ว มีเทคนิคอะไรนิดนึง บอกเป็นวิทยาทานคนที่ขับคนอื่นด้วยสนามบุรีรัมย์
มันบอกเทคนิคไม่ได้เพราะว่าสนามมันไม่เหมือนเดิมครับเขาปรับสนามใหม่ด้วยต้องไปเดินดู
อ๋อตอนนี้บุรีรัมย์ทำสนามใหม่นะครับ
ทำเป็ดใหม่
ทำแปลกใหม่อ๋อแปลกเฉพาะอย่างอื่นก็เหมือนเดิม แล้วมีเทคนิคอะไรในการขับขี่แต่ละจุดแต่ละที่เรามาใช้เป็นข้อทริคที่ว่า หลักๆที่เราฝึกสนามนี้แล้วก็ขับได้ดีตอนแข่งขันที่ผ่านมา
เหมือนเอาเหมือนกันแทบทุกคนเลยครับสี่ แต่อยู่ที่การไหลของแต่ละคนการเร่ง
การไหลกับการเร่งทุกๆคนเหมือนกันหมดใช่ป่ะ
ใช่
เกียร์เนี่ย
จุดยกอะไรเกียร์ที่เดียวกันหมด
คือเหมือนกันหมดเลยครับ
ใช่
อยู่ที่อะไร สำคัญที่สุดที่คืออะไรนะที่เป๊กขึ้นเวที
คันเร่งครับ
คันเร่งเนี่ย ใช้คันเร่งมากก็ล้มใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ไหม เนี่ยอันนี้มีความคิดยังไงกับสนามบุรีรัมย์ครับ ในสายตาเรา ครับพี่ปั๊ม มีความคิดยังไงครับ สนามบุรีรัมย์ ต้องมีความคิดยังไงบ้างครับ ไม่รู้ครับ อันนี้เราทำการบ้านมาอะไรบ้างครับสนามบุรีรัมย์ เราซ้อมอะไรบ้างซ้อมในเกม ดูลายดูอะไรบ้าง
ดูคลิป
ดูคลิป เก่าๆเนี่ย ดูคลิปเก่าๆเนี่ย
หรือไม่เอา
อ๋อ มีอะไรอีกไหมจินโจนอกจากดูคลิปเก่าๆเล่นเกมไหม
ออกกำลังกาย
ครับ โอเค โจพี่สมชายแล้ว สำหรับสนามบุรีรัมย์ในสายตาพี่สมชายเท่าที่ดูการ ดูสนามดูอะไรมาเนี่ย มีอะไรแนะนำไหมครับ
ก็ แรกๆก็ยังไม่ต้องทำความเร็วมากครับ
ครับไป
พอเริ่มชินสนามแล้วพอเริ่มรู้ลายเรื่องอะไรรู้อะไรแล้วเราก็ค่อยเติมครับค่อยๆเติมค่อยๆเติม
ค่อยๆเติมไปแต่ละรอบแต่ละรอบ
เพราะว่า ใช่ครับ เอารอบให้ดีเอารอบที่ดีที่สุดอะ แล้วก็เอารอบนั้นนั่นแหละมาลอง เอามาปรับใช้
อันนี้พี่สมชายสอนดีนะครับ แล้วแป๊กครับสำหรับจินจูมือใหม่เงี้ย ยังไม่เคยขับเคยขับแค่ครั้งเดียว ในการทำความเร็วคุณเหมือนที่พี่สมชายบอกขับไปเรื่อยๆก่อนเรื่อยๆค่อยเติมไปเรื่อย
ใช่
เติมให้มันแม่นแต่ละลายแต่ละโค้งใช่ไหมครับ ครับอันนี้ทริปนี้ CBR คันนี้เท่าไหร่ครับกี่ซีซีครับ
300 300
250
เฮ้ย ตัวนี้300แล้ว
250ต่างชาติก็เห็นแหละ
เท่าไหร่นะ
เฮ้ย300หรือเปล่า
300
ตัวเรา
ตัวเดียวตัวเดียวมันหนูอะ
ใส่ท่อใหม่นะ ใส่ท่อใส่ล้อใหม่ จัดเลยไหมจัดเลยไหม จัดเลยไหม นะจัดเลยดีกว่านะจัดเลยไหมเอาไปเที่ยวนะ300นะ โอเคไหมปั๊ม โอเคนะจัดเลยนะ300นะ เที่ยวเลย ใช้ยางแข่งขับเที่ยวได้ปะ
ได้
ได้นะโอเคครับ มื้อเช้าครับมื้อเช้าพี่ปั๊มบอกหิวมาก วัยกำลังเจริญเติบโตมื้อเช้าสำคัญมาก